ใจเย็นครับเพลงใจเย็น
แย่งที่นั่งคุณอยู่
เอ่อ เพลงแรก ยังไม่สนุกจริงๆอ่ะ เพราะปอไม่ได้รู้สึกสนุกจริงๆตอนเนี้ยคือมันคือบางอันเนี่ยมันถูกเซตไว้ว่าจะทำท่าอะไรบางอันเป็นความรู้สึกสนุก กับท่าที่ถูกเซต ยังไม่สามารถทำให้มันแบบเป็นธรรมชาติ ไม่สามารถทำให้มันกลมกลืนคือดูรู้ว่าท่าเนี้ยเซตแน่ นึกออกไหมมันน่าจะแบบว่าคือมันน่าจะแบบว่าให้มันรู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยเซตไว้ละแต่ว่ามันไม่รู้เพราะว่ามันทำให้มันกลมกลืน นะคะแล้วก็เอ่อจังหวะของตัวเนี่ยการแบ่งแบ่งแบ่ง timing แบ่ง sequence ของงานก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่บางช่วงก็กระโดดขึ้นมาบางช่วงก็กลับมาเดินช้าใหม่คือมันน่าจะมีแบบว่าช่วง peak อะคือมันอาจจะค่อยๆเริ่มต้นจนสนุกแล้วก็จนแบบ peak ตอนนี้มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะคะแล้วก็ส่วนอีกเพลงหนึ่งเนี่ยที่สูงเนี่ย มีความรู้สึกว่าอยากให้ดูโก้กว่านี้ อยากให้แบบดูแบบยิ่งใหญ่ดูโก้กว่านี้เพราะด้วยเนื้อหาของเพลงมันอาจจะไม่มันอาจจะไม่ใช่แบบความรู้สึกที่แบบยิ้มตลอดเวลาแล้วร้องอ่ะ มันมีแบบความหมายอะไรที่มันแบบสอดแทรกอยู่ในเนื้อเพลงค่อนข้างเยอะแล้วก็แล้วก็ด้วยแบบลักษณะของเพลงอ่ะมันแบบมันน่าจะส่งให้เราแบบรู้สึกว่าเราได้แบบอยู่อยู่ที่สูงอ่ะ ตอนนี้มันยังแบบมันยังเป็นมันยังเป็นปอปอที่แบบว่ายิ้มแล้วก็แบบว่าส่งยังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่นะคะ เงียบ
Acting เหรอคะเออ แต่ไอไอเพลงแรกอะเรารู้สึกว่าอันอาจจะยังสตาร์ทไม่ขึ้นอะนะ
อืม
เออ บางอันที่ที่ comment ต์ไปยังมีอยู่นะไอเวลาปอชี้แบบชี้กวาดอะแต่ไม่ได้มองที่พูดเธอมีอันหนึ่งอะ ที่ได้มาพบเธอ เนี่ยมันยังชี้กวาดอยู่หรือความความหมายบางคำเช่นแบบ มันต้องมีเหตุผลที่โลกมันกลมอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเมื่อกี้มันเหมือนปล่อยผ่านไป ยังไม่ได้เล่นกับความหมายพอ เพลงที่สูงแต่ที่สูงเนี่ย ตอนแรกอะงอก็คิดอย่างคุณนิวเลยอะ
อืม
จนกระทั่งวันนี้เพิ่งเพิ่งวันนี้เพิ่งฟังเพลงตอนนั่งรถฟังมาอีกรอบหนึ่งแล้วรู้สึกว่า มันมีมันมีดนตรีที่ทำให้ ยิ้มเหมือนกัน เหมือน คือตอนแรกอะตั้งแต่เมื่อวานอะบอกบอกปอไปบอกเหมือนคุณนิวเลยอะบอกว่าเอ้ยเพลงนี้มันมันแกรนนะมันโก้มันมันเท่มัน การยิ้มในเพลงนี้มันต้องยิ้มไม่ใช่ยิ้มแบบยิ้มไม่ใช่แฉ่งแบบเฮ้ยฉันมีความสุขมันคือยิ้มแบบ ตื้นตันอะ
อืมอืม
ในการที่ตัวเองผ่านมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้พอ พอฟังเพลงอีกรอบหนึ่ง แล้วเราลองร้องไปด้วยอะ แล้วมันยิ้มออกมาเองจริงๆเลยไม่ลองลองเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอขอดูอีกทีปอลองร้องสองทางเลยลองวันนี้เอ่อหรือพรุ่งนี้ก็ได้ที่ถ้าเริ่มฝึกอะค่ะฝึกแบบสุดทางของทั้งสองแบบอย่าเอามาปะปนกันเลยนะ ยิ้มแบบให้กำลังใจอันหนึ่งกับอีกอันหนึ่งขอเป็นแบบว่าทรนงอะเท่โก้สองทางแล้วเดี๋ยวเราจะเอาสองอันนี้มา blend กันให้ได้ มารวมกันให้ได้เพราะว่า
อืม
คือด้วยเนื้อเพลงมันต้องเท่ต้องโก้อะแต่วันนี้ครูพอฟังดนตรีไปแล้ว มันเป็นท่อนเดียวกับที่ปอยิ้มพอดีเลยอะที่ตอนที่ครูลองร้องไปด้วยแล้วครูก็ยิ้มณ moment นั้นพอดีอะ เออครูก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะมีมีได้เพียงแต่ว่าปอต้อง ปอต้องไม่ให้มันเรี่ยราดอะค่ะไม่ไม่ให้มันไปแบบว่าอยู่ตลอดเวลาแล้ว moment ของการยิ้มมันคือ เฮ้ยให้กำลังใจอะเราผ่านมาแล้วนะแต่ไม่ใช่ยิ้มเพราะว่าเรามีความสุขนะแต่มันคือยิ้มของการให้กำลังใจคนหนึ่งอะสมมุติว่าครูจะบอกครูเบลสมมุติครูเบล ชีวิตแย่มากเงี้ยแล้วครู จะแบบว่าครูจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมันโอเคเบลแต่ครูจะแบบเฮ้ยเบลเบลทำได้ เข้าใจไหมมันคนละยิ้มกันอะ เออนั่นแหละ
มีไอเดีย
ค่ะ
<coughs> คือ อยากให้ยิ้มเหมือนกันแต่อยากให้ยิ้มท้ายๆอ่ะ
ใช่
ท่อนท่อนนั้นนะครับหนึ่ง
เออมันเมื่อกี้มันยิ้มเร็วอ่ะ
อืม
หนึ่ง
แล้วมัน
อืม
ทางตันนะครับ
มันก็เลยดูผิดที่อ่ะ
เอออ่าอ่า
เออท้ายๆตอนแบบแกรนแล้วก็ได้นะแบบเออ
อืม
โต
ประโยคสุดท้ายที่จริงก็ได้นะครับหนึ่งทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนแบบอืม
อืม
โอ้ยได้ทั้งก้อนเลยเนี่ยคอรัสเนี่ยตอนพีคอะ
เริ่มใจนะ
ตอนพีกอะหลังจากพีกอะตอนหลังจากโชว์พ่นไฟอะ
ตอนแบบว่า ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ เออตอนพ่นไฟ ค่ะ
ของของพี่มีนิดเดียวปอนี่แต่นี่เป็นเรื่องรสนิยมส่วนตัวพี่ว่าบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตพี่อยากเห็นปอเท่
ลงก่อน
อืม
ล็อกกว่านี้ปะ
เป็นแบบ ผู้ชายเท่ๆอ่ะไม่ใช่เด็กเด็กน่ารักสดใส
เท่
อันนี้อันนี้เรื่องรสนิยมละแต่ปอก็แล้วแต่ปออะ คือรู้สึกว่ามาถึงวีคนี้ปอเท่ได้อ่ะ อืมตอนนี้มันมันดูสดใสมันดูน่ารัก ไปหน่อยมันเหมือนปอวีคแรกๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้แล้วแต่ปอเลือกนะครับ
เราเห็นด้วย
จำได้ไหมที่แบบเราแบ่ง part ซ้อมอ่ะเป็นร็อกเกอร์คนนึงเป็นจักรแลนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถ้า
เห็นด้วยอีกคนนึง
อืมเห็นด้วยนะว่าน่าจะเท่
แต่ก็ไม่ได้ร็อกตาดำขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เท่ไม่ได้แปลว่าหนักแน่นจนเกินไปก็ก็เป็นปอแต่แบบ
แต่เท่นิ่ง
ยังไงดีอะในทาง
สุขุมขึ้น cool มากเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือหมายถึงว่าก็ก็ยัง สดใสร่าเริงนะแต่มันเป็นแบบ ชายหนุ่มเท่ๆอ่ะเป็นเป็นแบบโปเตโต้อ่ะ อืม
อาจจะเป็นต้องเปลี่ยนต้องดูที่รอยยิ้มน้องเพราะรอยยิ้มน้องแบบจะแบบ
เออแต่ไม่แต่เออแต่
<laughs> อย่างเงี้ยมันก็เลยดูแบบ หวานหวานแต่ร้องอะร้องเข้าเรื่องร้อง เอ่อ เพลงเร็วก็โออ่ะสนุกสนานไปอะไรเงี้ยแต่พอมาต่อถ้าเกิดต่อเพลงอย่างเงี้ยสมมติบังเอิญว่าต้องร้องอย่างนี้เลยอ่ะ mood ต้องมาเร็วกว่านี้มากล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตอนอยู่บนเวทีมันสั้นอ่ะ intro มันสั้นอ่ะปอ
จบปุ๊บรีบทิ้งอ่ะฟึบ
เออหน้ายิ้มเนี่ยเปลี่ยนโหมดเขา คือความเข้าใจในในอารมณ์ต้องต้องค่อนข้างเร็วเนาะแล้วก็เรื่องอื่นไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดว่ามันจะแบบจะพ้นจะผ่านหรือเปล่าเหนื่อยก็ช่างมัน อย่างเมื่อกี้เหมือนจะไม่ไหวแต่มันก็มันก็ได้เราก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไร
ถ้าถ้าบังเอิญท่อนแรกๆครับพูดเยอะกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ มันเหมือนจะจะจะฟ้า
อ๋อพูดถึงเพลงเร็วเหรอ
ใช่ครับเพลงเร็วบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิต เพราะว่าท่อนแรกๆเหมือนเหมือนไปเน้นที่จังหวะแล้วแบบไปเป็นมันกระแทกไปหน่อย มันเหมือนเล่าเล่าอีกนิดนึง
เราไม่ เราเห็นไม่เหมือนกันเราไม่ค่อยรู้สึกเพราะมันมีท่ามาแต่
ไม่ถึงท่อนเฉพาะท่อนแรกๆเดียวเลยครับ
ก็เฉยๆเราเฉยๆเพราะว่า Impact แรงมันต้องออกเยอะอะมันจะต้องเวอร์อะแต่ต้องคุมได้อะ ก็โอเคอะก็ลองลองดูเพราะพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวัน ค่ะแต่ feeling เพลงที่สูงนี่ฉันยังไม่ peak เลยอะ มาแต่เสียง feeling ไม่มามันเลยฟังแล้วไม่ขลังอะเออ
ต้อง ต้องออกแนวกว้างหน่อยที่บอกอะ เหมือนเหมือนแบบ
ร้องไห้เลยค่ะ
คิดว่าตัวเองเป็นลำโพงอะ เสียงมันต้องออกอย่างเงี้ยเสียงไม่ได้พุ่งแบบนะอย่างเงี้ยนะ
เกือบชนหน้าฉัน
อุ้มทั้งหอ
นะ
คือ ครูว่าพอตอนซ้อมก็อ่ะอย่างเงี้ยแต่พอขึ้นเวทีอ่ะไม่ต้องคิดเรื่องอย่างอื่นขอเน้นอารมณ์ให้จำให้ได้ว่ากว่าจะมาวัน Impact อ่ะ เอออันนั้นสำคัญกว่าถ้าปอ feel มาปอจะร้องดี นะคะ
จะเหนื่อย
ค่ะหมดละค่ะ
เออ